ตาย โอ้ยเอาบ่ได้
สวัสดีครับวันฟ้าครึ้ม ท้องฟ้าอันมืดครึ้มครับวันนี้ ภารกิจต้มน้ำตาลบนต้นไม้ก็ได้เริ่มขึ้นณ อีกวันครับผม กับทีมงานสารคามหวานจ้อยๆ เท่าไหร่ครับห้างนี้ โอ้ เดือนแล้วมา17 เปอร์เซ็นต์ครับ โอ้น้ำโคตรใหญ่ครับบอกเลย ซ้ำถังสีผมได้แหลมหัวน้ำ ปื๊ดใหญ่ครับใหญ่เนี่ยครับเป็นปีกออกเลย ก่อนหัวน้ำเพิ่งครั้งนี้ ถ้อยน่ะสิประมาณ20กว่า ไปนี่ก็สิโอ้ย สิประ30เป็นจีแหลม ตอกแล้วก็พักตอกแล้วก็พักเอาสบายๆครับมื้อนี้ ซ่าๆใจเย็นๆ บ่มีหนามเฮ้ยหนามนี่ว่าแหลม แหลม
โอ้หนามันบ่ขึ้นสูงปานนั้นดอกเส้นนี่
เมืองในแบบหมู่บ้าน
ของน้ำ
คือ
น้ำก็สิย้านอยู่ติมีอันไกล ชิกามะสะอยู่
<laughs> เอาไกลๆมาช่วยเบิ่งเสือไหม
กันไกลชิกามะสะ สะหรือสึบุเนี่ย ชิกามะสะ
สิกามาซ่า
มันบ่อ่านซ่าดอกภาษาญี่ปุ่นน่ะมันสิ
เอามาโชว์มั้งเนี่ย
ชิกามะสะ
ออกไหมมันเถอะ โอ้โหสีกันไก่ไหมอันละพันกว่าครับเพื่อมาสางหนามเอาเพิ่งครับ ถือว่าเป็นเจ้าของร่วมกันมันวะ ออกคนละ
จังไหนหมวก
ออกคนละเครื่องไหม เอาน้ำเพิงแรกมาไหมเอา น้ำเพิงแรกมาตั้ง2 ขวด
เสียแล้ว แต่ตัดกิ่งซื่อก็สิให้เบิ่ง
เบิ่งตัวเนาะน้ำเพิง
เคลือบสารฟลูออรีน ฟลูออรีนอันสีทองๆนี่ สารฟลูออรีน
1,200ครับอันนี้ น้ำเพิง2 ขวด ก็สิได้ หมอลำกับเฮ็ดครบเฮ็ดหยังก่อนครับไป เย็นๆครับหลังนี้3 ชั่วโมง สวัสดีครับ หมอลำของเราก็ เริ่มตั้งเวทีเริ่ม เมืองทิศทางล้มแล้วครับ ต้นใหญ่ ลุยดิ
มันหลุดว่ะ เขาหลายพูดตรงนี้
ทอยประมาณ30ครับ ต้นนี้ ใช้เวลาสักครู่ ในการ ได้หมอไป
มองคุณเนี่ยผมดำ
หมอก็อยู่ตั้งพุ่นแล้วครับหมอดำใหญ่
แม่นว่าตอกปลาแล้ว เคยมา
มาตอกเฉียงๆ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับบักใหญ่ยักษ์ ถือว่า ใหญ่สุดของฤดูกาล โอ้ยบ่ทันได้กำลังเริ่มฤดูกาลเนาะบ่ได้ เริ่มฤดูกาลได้ 4-5 มื้อ เดือน5มันเสาหาทำจีแล้วมันนี่ ว่าเสาสี่มื้ออื่นเสาหา อ่ะหมอลำก็พร้อมแล้วครับ พร้อมไปลุยแล้ว นะครับห้างเพิ่งก็ซื้อพุ่น ไปเมืองทางห้างครับบาทนี่
ถึงแล้วครับโอ้ยสูง สูงขึ้นยาก เห็นว่าอู้นี่ โอ้หัวน้ำหวานครับ โอ้ได้อยู่20ว่าซั่นสันเดว่าโอ้ยบ่ฮอดดอก เอ้า หาหม้องหนีบตัวบาดนี่ นี่หม้องใดวะ เออมดแดงโอ้ แต่ว่าบังเด้อนี่ บ่เห็นหงปานใด ขึ้นจังใดวะ ฮะ ปาดจังได เหยียบเคี้ยเอา เดี๋ยวเอาไหม เอาไหมครับ นี่ อุ้ย ติดหัวน้ำหวาน แม่ได้จักเก ดอก เนี่ย โอ้โตไหม ฟาดเอาหมดบ่นี่ ฟาดเป็นไงสิเหมือน เอาทีละน้อยครับมัน อู้หูยหูยหูย ว่าเห็นฟังนั่น แง่ง ไหนวะ เอายากแล้วนี่ ฟังนี่ งานยากแล้วท่านเดียเอ้ย บ่เห็นฟังนั่น เดี๋ยวล่ะ งานยากครับท่าน งานยาก ย้อย ย้อย โอ้ยเนาะ เสียดายเด้อ เนี่ย ไม่กินหมดหลาย ปวดเอว อุ้ย เสียงไม่ขึ้นลันวะ นี่ยืน ฮะ โอ้ยตาย เอ้ย โอ้ยเอาบ่ได้ เอาบ่ได้ครับเฮีย เดี๋ยวเมื่อยแล้วฮะ เอายาก เอาลงหมดเลยล่ะ เอาบ่ได้สันเดียว เอาครับ เอาบ่ได้ครับ เสียดาย มันบ่ได้ง่ายๆเนาะ เสียดายครับเอาบ่ได้ เอา
โอ้ย หลังนี้ พลาดแล้ว มันเสียค่ากันไกลบ่
ไม่ใจครับเข้าคากันไป
เอเล่ครับผม ไม่ คู่หอยกูดึงแล้ว นี่ครับผม พอได้อยู่ บริจาคพระแม่ธรณีไปน้ำ เพราะเพิ่นได้กินหวานๆนะ เพิ่นหิว หก ได้อยู่หก หาขวดอยู่ เสียไปก็สิหานี่แหละ หาขวด เอาหลังนี้ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ ว่าเอากระคุหน้าที่ดีกว่า หัวหน้ามันใหญ่เดือนหา ตัวอ่อนพอได้ไป ขายค่ากับข้าวอยู่ เกสรครับ เกสรน้อยๆหนึ่งเด้เนาะ ปีนี้เกสรน้อยครับ เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปครับ ใหญ่ๆ คลิปต่อไปพุ่นละ